สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะจัดงานประเพณีลอยกระทงมิตรภาพสองแผ่นดินไทยกะเหรี่ยง ชาวบ้านแม่กะสาต้อนรับนักท่องเที่ยวฮ่องกงนับร้อยคนศิษย์อาจารย์ชื่อดังเยือนแม่กะสาพร้อมถวายพระศิวลีให้วัดแม่กะสาสร้างความประทับใจทั่วหน้า องคมนตรีเป็นประธานมอบประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนตากประจำปีการศึกษา 2557
นักเรียนระดับปฐมวัยโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี 2558 ค่ะ
ที่โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คณะครูอาจารย์และนักเรียนระดับปฐมวัยร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงประจำปี 2558 ในโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นวันลอยกระทงประจำปีการศึกษา 2558 โดยมีนายไพรัตน์อินริรายผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นประธานเปิดโครงการและนางวาสนาเบ้านีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนรู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองเพื่อให้นักเรียนรู้จักประเพณีลอยกระทงเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองและชุมชนเพื่อให้นักเรียนรู้จักใช้วัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เพื่อให้นักเรียนรู้จักอนุรักษ์แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงามควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ จึงมีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม โดยมีวิทยากรให้ความรู้ และทำการสาธิตการทำกระทงให้กับนักเรียน และผู้ปกครอง ส่วนในวันที่ 26 พฤศจิกายน ทางสถานศึกษาจะมีการจัดขบวนแห่กระทง ไปยังท่าน้ำแม่สอด ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีของไทยที่สำคัญ ซึ่งได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้นักเรียนได้รำลึกบุญคุณของน้ำ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของคน พืชและสัตว์ ดังนั้นนักเรียนจึงจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์แหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยนำกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติย่อยสลายง่าย เน้นประหยัดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่สืบไป ทางคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลวัดบุญญาวาสจึงได้มีการดำเนินการจัดโครงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ในเทศกาลวันลอยกระทง ให้กับนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 187 คน
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนพฤศจิกายน ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุ นางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนายปัญญาธัญพิพัฒน์ หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง จากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ การจัดประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ในวันที่ 2 ธันวาคม 2558 ที่วัดมณีไพรสน
องคมนตรีเป็นประธาน มอบประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาวิทยาลัยชุมชนตาก ประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ
ที่วิทยาลัยชุมชนตาก อำเภอเมืองจังหวัดตาก ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนตากรุ่นที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 507 คน ประกอบด้วย สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นจำนวน 59 คน สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจำนวน 44 คน สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชนจำนวน 146 คน สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยจำนวน 133 คน และสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยจำนวน 115 คน ปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนตาก มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 880 คน โดยในปี 2558 วิทยาลัยชุมชนตาก ได้มีกำหนดเป้าหมายจัดการศึกษาหลักสูตร อนุปริญญาจำนวน 350 คน หลักสูตร ประกาศนียบัตร เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงจำนวน 30 คน และหลักสูตร พัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพ และด้านคุณภาพชีวิตจำนวน 1,500 คน เพื่อสร้างโอกาสและทางเลือกให้ประชาชน เข้าถึงบริการทางการศึกษาระดับอุดมศึกษา และในโอกาสเดียวกันนี้ องคมนตรีได้มอบโล่ให้แก่บุคคลที่ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษา ครูที่มีผลงานดีเด่นด้านการจัดการเรียนการสอน ศิษย์เก่าที่สร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน และปราชญ์ท้องถิ่นที่สร้างประโยชน์แก่ชุมชน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
โรงเรียนสรรพวิทยาคม จัดพิธีเทวามหาพุทธาภิเษกเจ้าพ่อพวรุ่น 100 ปีสรรพวิทยาคมค่ะ
ที่สนามกีฬาโรงเรียนสรรพวิทยาคม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายสมศักดิ์เลิศรัตนพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรพวิทยาคม นำคณะผู้บริหารโรงเรียน คณะครูอาจารย์ นักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคม จัดทำพิธีเทวามหาพุทธาภิเษก เจ้าพ่อพวรุ่น 100 ปีสรรพวิทยาคม เนื่องในโอกาสที่โรงเรียนสรรพวิทยาคม เปิดการเรียนการสอนมาจนครบศตวรรษหรือ 100 ปี สำหรับพิธีเทวามหาพุทธาภิเษก เจ้าพ่อพวรุ่น 100 ปีสรรพวิทยาคมในครั้งนี้ มีส่วนราชการและภาคเอกชน เดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างมากมาย โดยในช่วงเช้า เป็นพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อพะวอและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีพราหมณ์ ตั้งเครื่องเซ่นไหว้แด่เทพพยดาทุกพระองค์ พร้อมกันนี้ยังได้มีการลั่นฆ้องตีกลองสะบัดชัย เพื่อเอาฤกษ์งามยามดี หลังจากนั้นในภาคบ่ายจึงเข้าสู่พิธีเทวามหาพุทธาภิเษกเจ้าพ่อพะวอรุ่น 100 ปีสรรพวิทยาคม โดยมีนายพันธาอิน อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนสรรพวิทยาคม เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด เป็นรองประธานพิธีในครั้งนี้ พิธีสวดพระพุทธมนต์และเทวาภิเษกโดยคณะสงฆ์วัดเอื้องดอกจังหวัดเชียงใหม่ คณาจารย์ร่วมพิธีมาจากหลายจังหวัดทางภาคเหนือ คณาจารย์สวดพระพุทธมนต์จากหลายสำนัก ส่วนพระราชทัณฑ์มาลังการ เป็นประธานในการดับเทียนชัย ภายในวันนี้มีการตั้งโรงทานแจกอาหารและน้ำดื่ม ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน นักเรียน โรงเรียนสรรพวิทยาคมทุกคน จากทางคณะครูแม่ค้าโรงเรียนสรรพวิทยาคม ท่านใดที่สนใจ สามารถสั่งจองหรือบูชาเจ้าพ่อพะวอรุ่น 100 ปีสรรพวิทยาคม ได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนสรรพวิทยาคม ในวันและเวลาราชการตั้งแต่วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก จัดการอบรมเผยแพร่ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช 2551 และให้ความรู้เพื่อป้องกันการถูกล่อลวงค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้น 3 ของโรงแรมอีโคอินเขตเทศบาลนครแม่สอด นายภูริทัศน์มีแก้ว พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก เป็นประธานในการจัดการอบรม เผยแพร่พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และให้ความรู้เพื่อป้องกันการถูกล่อลวง โดยมีนายวีระสกุลวัฒน์ประธานชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากนำคณะอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม.เข้าร่วมรับฟังการอบรมในครั้งนี้ มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนแม่กุวิทยาคม โรงเรียนแม่ปะวิทยาคม โรงเรียนสรรพวิทยาคม วิทยาลัยการอาชีพแม่สอด รวมจำนวน 100 คน วัตถุประสงค์ของการจัดการอบรมในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญของพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2558 สามารถนำความรู้ที่ได้รับในด้านต่างๆนำไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันภัยอันตรายจากการถูกล่อลวงการค้ามนุษย์และเพื่อกระตุ้นมิให้เด็กและเยาวชนอาสาสมัครพัฒนาสังคมเข้าไปยุ่งกับขบวนการค้ามนุษย์และอาจถูกล่อลวงเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์ได้สำหรับวิทยากรผู้มาบรรยายเรื่องสถานการณ์การค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดตากได้แก่พันตำรวจตรีชัยชนะสุริยวงศ์สารวัตรสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากและเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิเพื่อความเข้าใจเด็กโฟกัสจังหวัดเชียงใหม่ได้มาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งบรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความสนุกสนาน
คณะศรัทธาวัดหนองบัวบุรพาร่วมใจกันเรี่ยไรเงินเพื่อทำบุญทอดกฐินสามัคคีภายในตลาดเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ในเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากคณะศรัทธาวัดหนองบัวบูรพาได้ทำการจัดริ้วขบวนอย่างสวยงามแห่ต้นเงินกฐินสามัคคีเข้ามายังเขตตลาดแม่สอดเพื่อเรียรายเงินสมทบงานบุญทอดกฐินสามัคคีซึ่งจะมีการถวายปัจจัยและผ้าไตรแด่พระคุณเจ้าและสามเณรจำนวน100 กว่ารูปมารับทานในวันพุธที่ 25 พฤศจิกายนนี้เวลา 13 นาฬิกาที่วัดหนองบัวบุรพาประเพณีการทอดกฐินในแต่ละปีกำหนดให้มีการจัดทอดกฐินขึ้นภายใน1 เดือนหลังประเพณีออกพรรษาโดยวัดที่จะสามารถรับกฐินได้ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาโดยไม่ขาดพรรษาเลยไม่ต่ำกว่า5 รูปและแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละ1 ครั้งการทอดกฐินเป็นกาลทานตามพระวินัยกำหนดการไว้คือตั้งแต่แรม1 ข้ามเดือน 11 จนถึงวันขึ้น15 ข้ามเดือน 12 ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใครจะทอดกฐินก็ให้ทอดได้ในระหว่างระยะเวลานี้จึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาจนทุกวันนี้การทอดกฐินในปัจจุบันถือว่าเป็นทานพิเศษกำหนดเวลาปีหนึ่งทอดถวายได้เพียงครั้งเดียวตามอรรถกถาฎีกาต่างๆพอกำหนดได้ว่าชนิดของกฐินมี2ลักษณะคือ 1. จุลกฐินการทำจีวรพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบททุกฝ่ายต้องช่วยกันทำให้เสร็จภายในกำหนด1 วันและ 2. มหากฐินคืออาศัยปัจจัยไทยทานบริวารเครื่องกฐินจำนวนมากไม่รีบด่วนเพื่อจะได้มีส่วนหนึ่งเป็นทุนบำรุงวัดคือทำนวกรรมบ้างซ่อมแซมบูรณะของเก่าบ้างปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากฐินสามัคคี
ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระสนธิกำลังทหารตำรวจเปิดยุทธการเปิดศูนย์หายาเสพติดที่ศูนย์อพยพผู้หนีภัยสงครามบ้านอุ้มเปี้ยมค่ะ
นายสันติอินทนิน ปลัดอำเภอพบพระ พันตำรวจโทนพดลจันศรี สารวัตรสืบสวน เปิดยุทธการ ปิดศูนย์หายา เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 ส่วนแยก ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระ ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดตากกำลังกว่า 60 นาย สนที่กำลังร่วมกันเข้าทำการจู่โจมปิดล้อม ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายยาเสพติด พร้อมกันรวม 6 จุด ภายในพื้นที่ศูนย์อพยพผู้หนีภัยสงครามบ้านอุ้มเปี้ยม ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยปฏิบัติการในครั้งนี้ มุ่งเน้นเพื่อสกัดกั้น กลุ่มผู้หนีภัยสงคราม ที่แอบลักลอบค้าและเสพยาเสพติดภายในศูนย์ ซึ่งเป็นของต้องห้ามโดยเด็ดขาด ภายหลังจากการสืบทราบว่า ทางด้านการข่าวพบว่ามีผู้อพยพบางราย ผันตัวเองเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการค้าและยาเสพติด ที่ผ่านมาก็ตรวจพบหลายราย ถูกนำตัวดำเนินคดี โดยผลการจู่โจมเข้าตรวจค้นกลุ่มเป้าหมาย และการตรวจค้นภายในบ้านผู้ต้องสงสัยในครั้งนี้ ไม่พบยาเสพติดและสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่กำลังของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามพื้นที่รอบศูนย์อพยพ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมายอย่างเข้มงวด ปัจจุบันที่ศูนย์แห่งนี้มีจำนวนประชากรผู้หนีภัยสงครามที่เข้ามาพักอาศัยมีจำนวนมากกว่า 10,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนสัญชาติเมียนมา โดยแบ่งโซนที่พักอาศัยรวม 16 โซน บนพื้นที่เชิงเขากว่า 1,000 ไร่ โดยมีฝ่ายปกครองอำเภอพบพระจังหวัดตากและทหาร เข้าทำการควบคุมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาปกครองท้องถิ่น ร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ค่ะ
คำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขและไม่แก่เกินเรียน ยังใช้ได้ดีในทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะสำหรับผู้นำท้องถิ่นที่กำลังอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่กำลังสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นและประชาชน จะต้องมีทั้งความรู้และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลไปควบคู่กัน และหนึ่งในนั้นก็คือ ร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่อำเภอพบพระ ที่เพิ่งได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครองท้องถิ่นในวัย 72 ปี มีอายุมากที่สุดในรุ่นนี้ ประวัติ ร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ เกิดวันที่ 15 พฤศจิกายน 2587 ณ บ้านเลขที่ 216 บ้านท่าเสด็จ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี และเข้ามาอยู่บ้านวาเล่เหนือ ตำบลวาเล่เหนือ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เมื่อปี 2522 ปัจจุบัน อายุ 72 ปี ดำรงตำแหน่ง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก และที่ทำงานในสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ส่วนมากจะเรียกลุงเหลิม และชาวบ้านทั่วไป บางหมู่บ้านก็เรียกลุงเหลิมเช่นกัน ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ จัดงานประเพณีลอยกระทง มิตรภาพสองแผ่นดิน ไทยกะเหรี่ยงค่ะ
ที่ท่าส่งสินค้าพ่อเลี้ยงคำ ริมแม่น้ำเมย บ้านวังแก้ว หมู่ที่ 4 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายมานพยะเขียว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ ได้มีการจัดงานประเพณีลอยกระทง มิตรภาพสองแผ่นดินไทยกะเหรี่ยง ประจำปี 2558 โดยมีนายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอด พลตรีหม่องชิตู ผู้บัญชาการกองกำลังกะเหรี่ยง BGF ภาค 3 และประชาชนชาวไทยและชาวกะเหรี่ยง เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะกล่าวว่าสำหรับการจัดงานประเพณีลอยกระทงมิตรภาพสองแผ่นดินไทยกะเหรี่ยง ประจำปี 2558 ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทย เพื่อรักษาสัมพันธไมตรีอันดีงาม ระหว่างราษฎรสองฝั่งแม่น้ำเมย ซึ่งไปมาหาสู่กันมาช้านาน และมีประเพณีวัฒนธรรมส่วนใหญ่คล้ายคลึงกัน เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนเศรษฐกิจการค้า การท่องเที่ยวชายแดน เพื่อสนับสนุนนโยบายของจังหวัดตาก และนโยบายของรัฐบาล ในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจจังหวัดตาก
ชาวบ้านแม่กาสาให้การต้อนรับ นักท่องเที่ยวฮ่องกงนับร้อยคน ศิษย์อาจารย์ชื่อดังเยือนแม่กาสา พร้อมถวายพระศิวลี ให้วัดแม่กาสา สร้างความประทับใจกันทั่วหน้าค่ะ
นายอมรเทพ นันตาสาย อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาสาให้การต้อนรับ คณะนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงกว่า 100 คน นำโดย มิสเตอร์เฉิน ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุชาติ รัตนสุข เกจิอาจารย์ที่มีไร่อยู่ในตำบลแม่กาสา ชื่อไร่รัตนสุข บริเวณหน้าน้ำพุร้อนแม่กาสา เป็นลานธรรมสำหรับผู้รักความสงบ มีศีลมีธรรม นักท่องเที่ยวชาวฮ่องกงกลุ่มนี้ ได้เดินทางเช่าเหมาลำเครื่องบินมาเคารพ และทำบุญวันคล้ายวันเกิด อาจารย์สุชาติรัตนสุข ที่วิหารธรรมจังหวัดสมุทรปราการ และมีความต้องการท่องเที่ยวพักผ่อน อาจารย์สุชาติจึงได้แนะนำให้มาที่บ้านแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งวัดวาอาราม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์สวยงาม ซึ่งอีกไม่นานก็จะเข้าสู่ AEC จะมีนักท่องเที่ยวสนใจเข้ามาในพื้นที่แม่สอด ทั้งมาท่องเที่ยว และมาดูลู่ทางการลงทุน เพราะที่แม่สอดเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ผู้ที่มาลงทุนในพื้นที่จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย จึงเป็นปัจจัยที่ผู้คนจากทั่วโลก สนใจมุ่งมาที่แม่สอดเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีการดึงดูดจากที่มาหลายอย่าง ชาวฮ่องกงนับร้อยกลุ่มนี้ก็มาจากความศรัทธาในตัวอาจารย์สุชาติ และมีจิตศรัทธามอบพระศิวลีให้กับวัดแม่กาสาด้วย ซึ่งการเดินทางมาที่แม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยรถบัสขนาดใหญ่ 3 คัน ถึงวัดไทยสามัคคีเป็นแห่งแรก ได้เยี่ยมชมวัดและรับวัตถุมงคลจากท่านเจ้าอาวาส และเดินทางต่อไปยังวัดมงคลนิมิตรไร่รัตนสุข วัดแม่กาสา และได้ถวายรูปหล่อพระศิวลีขนาดเท่าองค์จริง มอบให้ทางวัดแม่กาสาด้วย ซึ่งก็มีชาวบ้านในพื้นที่มารอให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก การสื่อสารกับนักท่องเที่ยวทางชุมชนก็มีผู้ที่มีความรู้ในพื้นที่ มาทำการแปลภาษาในการบรรยายสร้างความเข้าใจทั้งชาวบ้านในชุมชน และนักท่องเที่ยวได้เข้าใจไม่ติดขัดเลย แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของผู้คนพื้นที่ ในชุมชนที่มีความพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยว นักลงทุนที่จะหลั่งไหลเข้ามาร่วมพัฒนา ให้ท้องถิ่นมีความเจริญ ควบคู่ไปกับวัฒนธรรมอันดีงามของพื้นที่ได้อย่างดี หลังจากที่กลุ่มนักท่องเที่ยวได้ถวายพระศิวลีเรียบร้อย ก็จะเดินทางไปยังบ่อน้ำพุร้อน บ้านน้ำดิบ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับด้วยความประทับใจต่อไป
ครับนักธุรกิจที่เดินทางมาวันนี้นะครับ เดินทางมาจากโดย เหมาเช่าลำเครื่องบินมานะครับ จากฮ่องกงนะครับมาลงที่กรุงเทพมหานคร จริงแล้วนักธุรกิจเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาติรัตนสุข ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ที่อยู่ที่กรุงเทพนะพอดีว่าอาจารย์สุชาติเนี่ย ได้เข้ามาเป็นสมาชิกเป็นประชาชนคนแม่กษาครับก็เลยท่านได้แนะนำให้ลูกศิษย์ท่านมาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับ เริ่มเลยก็คือว่าชาวจีนฮ่องกงเหล่านี้เนี่ยก็คือ เขาได้เดินทางมาทำบุญวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์สุชาติรัตนสุขที่วิหารธรรมที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ ด้วยเวลาจำกัดนี้ท่านอาจารย์สุชาติก็เลยอยากจะโปรโมทและแนะนำจังหวัดตากของเราโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สอดตำบลแม่กษาเราเนี่ยฮะได้แนะนำให้นักธุรกิจเหล่านี้ให้มารู้จักแหล่งท่องเที่ยวในตำบลแม่กษาเรานะครับ ก็เลยวันนี้นะครับคณะได้เดินทางมากราบไหว้พระที่วัดไทยสามัคคีแห่งนี้คือวัดพระเจ้าทันใจนะครับ เป็นจุดแรกนะฮะ จุดที่2ก็จะไปที่วัดมงคลนิมิตรหมู่ที่3ฝั่งตรงข้ามเลยครับและจุดที่4ก็จะเข้าไปที่ น้ำตกแม่กษา จากนั้นก็จะเข้าไปน้ำพุร้อนที่ไร่รัตนสุขนะครับ ก็จะมีการ ถวายพระพุทธรูปที่วัดแม่กษาอีกทีหนึ่งแล้วคณะชาวจีนเหล่านี้ก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจที่น้ำตกแม่กษาน้ำพุร้อน แล้วก็บางส่วนก็จะไปเที่ยวถ้ำแล้วก็บางส่วนก็จะไปออนเซ็นที่บ้านน้ำดิบครับที่ ตำบลแม่กษาเรานะครับ
ครับการเดินทางมาครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นในด้านของการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ครับตรงนี้แน่นอนเลยว่า เราเมื่อเราได้ออกสื่อหรือว่าทุกคนได้รับทราบว่า แม่สอดเราหรือจังหวัดตากเราได้เป็น AEC แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ มีโอกาสก็จะให้ทางล่ามได้แปลให้เขาฟังว่าแม่สอดเกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ แล้วคนเหล่านี้เขาล้วนแล้วก็เป็นนักธุรกิจเขาก็อาจจะมีจุดสนใจ ผมคิดว่าแน่นอนนักธุรกิจเหล่านี้ต้องกลับมามีข้อมูลแล้วจะต้องกลับมาเยือนที่แม่สอดเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิดว่า คงจะมีโอกาสดีๆที่เขาเหล่านั้นอาจจะต้องได้มาทำธุรกิจที่แม่สอดเรานะครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ